สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับคนที่พลาดโอกาสในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งนะครับผมตอนนี้นะครับมีรายละเอียดของโครงการเฟสที่สองมาให้ฟังนะครับโดยเฉพาะคนที่พลาดโอกาสในการลงทะเบียนเฟสที่หนึ่งนะครับโดยโครงการคนละครึ่งนี้นะครับเป็นโครงการที่ใช้จ่ายคนละครึ่งกับรัฐบาลคือเราจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลก็จ่ายให้เราอีกครึ่งหนึ่งนะครับผมเป็นโครงการที่ช่วยเหลือลดหย่อนค่าใช้จ่ายของเรานะครับผมสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่สองนี้นะครับคนที่จะเข้าเงื่อนไขได้นะครับก็เป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสแรก นะครับแล้วก็ขอใช้สิทธิ์เฟสสองต่อได้นะครับนะครับย้ำนะครับคนที่ใช้สิทธิ์เฟสแรกเสร็จแล้วนะครับหรือลงทะเบียนได้เฟสที่สองก็ลงต่อได้นะครับแล้วก็คนที่ได้สิทธิ์เฟสแรกแล้วต้องใช้เงินให้หมดภายในสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับผมส่วนผู้ที่ลงทะเบียนเฟสที่สองนะครับจะไม่ได้สิทธิ์ย้อนหลังเหมือนเฟสที่หนึ่งนะครับผมฉะนั้นคนที่ลงทะเบียนเฟสที่สองนะครับจะได้เฉพาะเฟสที่สองเท่านั้นนะครับ ทำให้คนที่ลงทะเบียนเฟสที่หนึ่งได้นะครับได้เปรียบกว่านะครับเนื่องจากว่าได้เฟสที่หนึ่งด้วยแล้วก็มาลงทะเบียนเฟสที่สองอีกด้วยนะครับทำให้คนที่ลงทะเบียนเฟสที่หนึ่งได้รับผลประโยชน์มากกว่าเฟสที่สองนะครับส่วนใครที่จะลงทะเบียนเฟสที่สองนะครับเดือนธันวาคมนี้นะครับผมรายละเอียดนะครับผมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับในเฟสที่สองนะครับก็จะชัดเจนขึ้นในเดือน ธันวาคมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวงเงินว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเรื่องจำนวนสิทธิ์ในการลงทะเบียนว่าจะได้สิบล้านคนหรือจะขยายเพิ่มขึ้นอีกนะครับโดยจะต้องไปดูที่วงเงินการใช้จ่ายของกระทรวงการคลังก่อนนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับช่วงนี้ตอนนี้ครับก็เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับเฟสที่สองนะครับโดยคนที่ลงเฟสที่หนึ่งก็จะใช้ใช้สิทธิ์ได้เฟสที่สองเหมือนกันนะครับส่วนคนที่ลงเฟสที่สองจะไม่ได้สิทธิ์ย้อนหลังนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ